นี่
โอ้ยนี่อันนี้ปลาเก๋าป่ะ
น่าจะใช่เหรอ
อันนี้เขาเรียกปลาเก๋าป่ะ
นี่ปลาอะไรครับ
เก๋าเนี่ยในเก๋าอ๋อ
เก๋า นี่
เก๋าไล่จบ
เฮ้ยคุณนี่มีความรู้เรื่องปลากันนะ
เฮ้ยซื้อไปฝากเพื่อนคุณที่ราชวัฒน์เนี่ย
เขาเน้นปลาเต็งเนี่ยตอนนี้ นี่ไงคุณเห็นนะมันก็จะไซส์แบบพอมันเล็กหน่อยมันก็จะราคาไล่ๆกันนั่นแหละ
อืมอืมอืม
แต่เวลาปกติเวลาผมมากินนะ
อืม
นี่มันก็มีหอยเหยมีน้ำจ้งน้ำจิ้ม
อืม
มีแบบทำสำเร็จแล้วก็มี
โอ้โหพี่โป้งชอบกินหอยนะผมรู้สึกว่าเรื่องหอยเป็นเมนูหลักของพี่โป้งอะ
เฮ้ย มันเป็นเครื่องเคียงนี่ คุณดูจัมโบ้
เออ ทำไมเขาขายกุ้งแม่น้ำเยอะกว่ากุ้งทะเลครับพี่โป้ง
นี่ต้องถามน้องเขาไหม
เหรอ ทำไม
อันนี้กุ้งแม่น้ำใช่ป่ะครับ ทำไมกุ้งแม่น้ำดูมีขายเยอะกว่ากุ้งทะเล
กุ้งแม่น้ำมันจะหาง่ายกว่า
เหรอแม่น้ำก็คือในท้องที่จังหวัดนี้เหรอ
อ๋อ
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 ก็เข้าใจว่ามีคนทำฟาร์มกุ้งเยอะเหมือนกัน
เนาะแล้วทีนี้ตลาดนี้มันต่างกับไอ้ตลาดตรงท่าเรือยังไงอ่ะ
เหมือนกันครับขายของเหมือนกันแต่แค่ว่าอันเนี้ยมันจะเปิดนานกว่าอันนู้นเขาจะเพิ่งเปิดใหม่
อ๋ออันนู้นเปิดทีหลังใช่ไหม
อ๋อ แล้วเวลาขายไม่เหมือนกันเหรอเวลาในการขายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันก็มีทั้งวันเหมือนกัน
อ๋อโอเค
อ๋อ อ๋อ
ผมไปทางนู้นทีไรมันหงอยๆทุกที
เออทำไมตรงนี้ดูคึกคักกว่าตรงนู้น
เขาไม่ค่อยรู้จักกัน
เหรอฮะ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อตรงนี้เชื่อใจกันได้ว่ามาได้ของสดของแท้แน่นอนอะไรอย่างนั้นอืม
โอเค อะไรอย่างนั้นนี่เห็นไหม
อืม
แล้วก็มีแบบ
โอ้ย
แกะแล้วก็มีทำสำเร็จรับประทานแล้วได้เลยก็มี
ใช่
นี่นะปูม้าแกะ
พี่ป้องรู้ไหมครับไอ้พวกหอยนางรมอ่ะ
เฮ้ยนี่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
หอยนางหอยนางรมสมัยก่อนผมมานั่งแคะกันเองเลยนะสมัยเด็กๆที่แหลมแท่นเนี่ยมันจะ
จริงเหรอหอยแบบนี้เหรอ หอยแบบนี้เหรอ
ถูกมันเกาะอยู่ตามก้อนหินเวลาน้ำลงอ่ะ
นี่4 ปุก 100
อืม
คุณเอาไหม
ไม่เอาครับ
แล้วพวกของแห้งของฝากก็มีนะ
มันเจียบโป้ฮะ <laughs> เจียบโป้อะ
นี่คุณเห็นนะ
โอ้ยหมึกกระดอง หมึกกระดองหมึกหอม
นี่ ใช่เห็นไหมเฮ้ยคุณมีความรู้เรื่องพวกนี้นะไม่น่าเชื่อ
หมึก หมึกกล้วย ผมขายปลาหมึกคุณ
อ๋อเออใช่ นี่ร้านนี้ตัวใหญ่ไว้
อืม
นี่ครับ34และ300เลยครับจัมโบ้เลย
นี่
340วันนี้ก็
ใหญ่ใช่นี่ก็ใหญ่อันนู้นใหญ่กว่าก็ต้องเดินดูนี่แหละ
ยังใหญ่เออใช่ ใช่ ไอ้ 600กว่าเมื่อกี้ใหญ่โคตร
ใช่นี่เนี่ยคุณต้องเดินดู